แกงหม้อใหญ่เฉลยแล้วพิธีกรรับเชิญรายการ3แซ่บที่แท้ก็คือสาวน้อยน้องปีใหม่นั่นเอง ก่อนหน้านี้ account อินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ก็ได้ออกมาโพสต์ว่า เข้าช่วงเงาปริศนาตื่นเต้นตื่นเต้นทายถูกไหมใครมาเป็นพิธีกร3แซ่บอาทิตย์นี้คำใบ้ ถามแซบแซวแรงจนแขกรับเชิญจึ้ง คุณผู้ชมก็จึ้งด้วย ซึ่งแฟนๆต่างก็คอมเมนต์คาดเดากันไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นดีเจต้นหอม เอาคุณกะละแมมาเถอะสนุกดี ขอกะละแมเถอะค่ะ พี่ม้าขึ้นมาฝีปากทันกันดีกะละแมค่ะชอบชอบชอบชงเก่งจิ้งเก่ง ขอคุณกะละแมชอบความแซวและชงของพี่เขากะละแมกลับมาเถอะค่ะ จะได้สมกับเป็นรายการ3แซ่บหน่อย สุดในวันที่ 16 กันยายน account ดังกล่าวก็ได้โพสต์ภาพของน้องปีใหม่ลูกสาวของแม่แอฟ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ทายปุ๊บกันหมด ขอเฉลยน้องปีใหม่คือพิธีกรรับเชิญ3แซ่บครั้งแรก เก่งมาก จึ้งมาก ขอบอกน้องปีใหม่เอวาริน เอาเป็นว่างานนี้ ทายผิดโดนแกงหม้อใหญ่กันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ